สวัสดีครับน้องปอนแม่เวียง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่านะครับผมก็ตอนนี้นะครับน้องมังปอนนะครับแล้วก็แม่เวียงนะครับก็ได้อ่ามาที่ห้องแมงกะบี้นะครับผมน้องปอนนะครับเลิกงานกี่โมงนะ
ตั้งแต่ห้าโมงแล้วครับ
อ่า
ห้าโมงเนาะนะครับพอดีวันนี้นะครับแม่เวียงกับแม่บัวไปถ่ายคอนเทนต์กันก็เลยอ่ากลับมาช้าหน่อยนะครับวันนี้นะครับคลิปนี้นะครับก็จะให้น้องมังปอนนะครับพูดถึงนะครับพรุ่งนี้เป็นวันสิบสี่กุมภาพันธ์เป็นวันแห่งความรักคู่ของเราเนี่ยนะครับพรุ่งนี้เราจะมีกิจกรรมอะไรบ้างครับคิดว่าจะมอบความรักกันยังไงดี
ธรรมดาเหมือนเดิม พูดไปเถอะ
อ่าน้องปอน
ก็ธรรมดาครับ
อืม
มีมีมีแบบหวานๆอะไรกันไหมมีพาพาไปกินอะไรไหม
ต้องดูงานก่อนว่าเลิกเร็วไหม
อ๋อ
กลัวงานเยอะ
พรุ่งนี้จะมีดอกกุหลาบไหม
จริงๆมันก็ไม่จำเป็นหรอกครับ
อืมอืม
เราก็รักกันอยู่แล้วอะไรอยู่แล้ว
อ๋อคือวัน
ไม่ต้องไป
สิบสี่กุมภามันก็เหมือนวันธรรมดาใช่ไหม
ตาม ธรรมดา
อืมแต่ว่าวันทุกวันของเราเนี่ยความรักเราเป็นไง
มันก็โอเคอยู่แล้วครับ รักกันวันดีอยู่แล้ว
อืมเราคิดว่าเอ่อคู่รักของเราเนี่ยมันเป็นเรียกว่าคู่รักต่างวัยเนี่ยคนอื่นมองว่ามันหลอกมันไม่จริงน้องมังปอนอธิบายหน่อยว่าเขาคู่ของเราจริงไหม
ก็จริงนะครับ ไม่มีใครนะที่พูดอย่างนั้นนะน้อยมาก
อืม
ถ้าตามคอมเมนต์ก็ไม่แทบจะไม่มี
บางคน
อืม
มีแต่คนบอกว่าดีอย่างนั้นอย่างนี้
เขากลัวจะ
มีอยู่จริง
มาจัดฉากใช่ไหม
มีเหรอ
ไม่ถามพี่ว่า
อืม
ถ้ารักกันจริงอืม
ไม่ค่อยมีนะเห็นมาก น้อยมาก
ครับ
คอมเมนต์แบบไม่ดี ไม่ค่อยมีเลย มีแต่ดี
ก็ส่วนมากเราก็ไม่ค่อยสนใจใช่ไหมครับคอมเมนต์ที่
ใช่ครับ
ลบๆใช่ไหม
ไม่ได้นั้นก็ผ่านเฉียดผ่านหมดอยู่แล้ว
อืม
ผม
เอาแต่คนที่รู้
เออเอาแต่คนที่เขาพูดดี
ในโลกนี้ปัจจุบัน
อ่าแม่เวียงบอกเคล็ดลับในการครองรักหน่อยทำยังไงให้ความรักอ่ะมันไปด้วยกันด้วยกันด้วยได้ตลอด
เราก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน คนหนึ่งพูดแล้วก็ฟังกัน ไม่ให้ขัดแย้ง
อืม ครับ
ถ้าอะไรว่าที่เราไม่เข้าใจกันก็อธิบาย
อ๋อ
คืออธิบายจับเข่าคุยกันให้เข้าใจอะไรอย่างนี้
ยังไงอย่าง
ครับ
เออเออจับเข่าคุยกันอย่างนี้
นี้เหรอ
อ๋อจับเขาคุยกัน
ถ้าคนหนึ่งดูถ้าอารมณ์ไม่ดีเราก็อยากจะพูดเรื่องอะไรที่มันไม่ดีก็อย่าเพิ่งพูด ก็รอให้ดูว่าเขาอารมณ์ดีแล้วก็มีเรื่องอะไรที่ที่ไม่ดีที่ทางลบจะพูดก็ค่อยพูดไง
อืม
แต่ก็ไม่มีหรอกก็เปรียบถึงเฉยๆพูดถึงว่าเฉยๆก็ไม่มีเราก็คุยกันธรรมดาทุกวัน
ครับ
ก็ไม่มีเรื่องอะไรที่จะมาให้ทะเลาะกันนะนะหรือว่ามันใหม่อยู่ก็ไม่รู้
อ๋อ
อืม
คิดว่าคู่ของเราเนี่ยยังยังใหม่อยู่ไหม
ไม่ใหม่นะ
เมษาครบปีนะ
ก็ อืม
อ่าแต่ครบปีแล้วว่าแป๊บอะ
อืม
อืม
สามเมษาครบปีนะ
เห็นไหมน้องปอนบอกว่าก็ไม่ใหม่นะครับ น้องไม่ใช่แบบเข้าใหม่ประมาณเพิ่งจะมาเจอกันไม่ถึงเดือนอะไรประมาณเนี้ย
ใช่
อืมเนี่ยเผลอแป๊บเดียวก็จะครบปีแล้ว เออ การวางแผนชีวิตในครอบครัวเนี่ยนะครับน้องปอนคิดว่า เราเนี่ยจะสร้างครอบครัวนำครอบครัวอย่างไรครับ หมายถึงเรื่องการงานการเงินอะไรเงี้ย ตั้งใจจะเก็บเงินซื้ออะไรไหมทำอะไรไหม
มันก็ยังก็ยัง
อืม
มีแต่นี่แหละเรื่องรถอย่างเดียวแล้วก็
อ่า ครับ
เก็บไว้ยามฉุกเฉินจำเป็นไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยซื้อกินอะไรประมาณนี้
อืม
มันก็ว่าจะทำใหม่แต่แต่ก็ปลวกเริ่มกินเยอะแล้วตอนนี้
ก็คือหมายถึง
จะทำบ้าน
บ้านที่อยู่
คือทำบ้าน
ใหม่
บ้านของน้องปังปอนที่อยู่ปัจจุบันใช่ไหมครับ
ครับเพราะปลวกมันเริ่มขึ้นทั่วบ้านแล้วตอนนี้ครับแผ่ไวมากปลวก
อืม อ๋อ
เพราะมันเป็นโครงไม้ก็นานแล้วเนาะ
ครับ บ้านหลังเนี้ยสร้างมากี่ปีแล้วครับ
อืมผมเกิดมาก็เห็นแล้วแต่ตอนนั้นเนี่ยเพิ่งทำโครง
โอ้โห ครับ
ยังไม่ยังไม่ยังไม่มุงหลังคาเท่าที่จำความได้นะ
อืม ครับ
ยังอาศัยผ้าเต็นท์กันฝนกันแดดอยู่เลย
อืม
ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดปีไม่ต่ำละยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดปี
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดปีโอ้โหนานนะเนี่ย
เพราะผมก็ยี่สิบเจ็ดแล้วเนี่ย
โหตั้งแต่เกิด
เกิดมาก็เห็นแล้วบ้านมีแล้วแต่ตอนนั้นคือยังไม่เสร็จ
โอ้โห อ๋อยังไม่เสร็จนะ
มีแค่โครงหลังคาแล้ว
แต่ว่าผนังมันยังไม่มี
น่าจะมีผนังหรือเปล่าไม่ไม่แน่ใจแต่ว่าโครงมีแต่ยังได้เอาผ้ายางผ้าเต็นท์มาคลุมกันฝนกันแดดอยู่เลย
น่าน่าจะมีนะ อืม ครับ อ๋อ
ทีนี้ปลวกเริ่มขึ้นเยอะแล้วมัน แป๊บเดียวข้ามมาสองฝั่งของโครงบ้านแล้วเป็นบ้านไม้
อืม ครับผม ก็คือคิดถึงเรื่องเรื่องบ้านเนาะบ้านที่เราอยู่กัน
อยากจะได้เป็นเหล็กทั้งหมดจะจบเลยเรื่องปลวก
นะจัดไปเป็นโครงเหล็กทั้งหมดนะครับทุกคน
<laughs> แต่ไม่รู้เมื่อไหร่แล้วนั่นแหละ
ก็เก็บเงินจะทำบ้านนั่นแหละใช่ไหม
อนาคตยาวไกล
อืม
อืมมันก็ผ่อนรถไปเรื่อยๆไงมันผ่อนถูกมันผ่อนนาน
อ๋อ
ผ่อนไปเรื่อยๆ
ก็ตอนนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับตอนแรกเอ่อ แม่เวียงบอกว่าจะจะมาหาทำเลที่ อากาศอะเนาะที่แบบว่าจะมาขายไม่เป็นไรครับ
ขอโทษเอฟซีปันก็
ที่จะมาขายขนมอะเนาะแต่คราวนี้อ่ามีความเปลี่ยนแปลงที่จะกลับไปอยู่นาว่าเหรอครับหรือยังไง
เท่าแก่
รอบดูเท่าแก่ว่าจะ เปิดอีกสาขาหนึ่งที่นาว่าผมยังไม่แน่ใจผมรอเพราะเมื่อวานเขาเพิ่งมาย้ายออกไปของเดิม แต่
คือหมายถึงขยายสาขา
ใช่เปิดอีกที่ที่หนึ่งอยู่หน้าบ้าน
อืม นะครับขยายสาขานะครับ เอฟซีนะ
อาจจะให้ผมอยู่ที่อยู่ที่นาว่าจะได้เที่ยวใกล้ลงอะไรประมาณนี้ต้องเที่ยวไกล
อืม ครับ
จะได้ใกล้บ้าน
รอดูก่อนเขาจะไปดูร้านวันไหนไปทำ
อย่างนี้เรียกกัน
อืม
สัญญากันวันไหนเศร้าแล้วก็ซื้อของซื้อของเขาไปใหม่หมดเลยแหละ
ก็คงจะประมาณเดือนสองเดือนนี้มั้งนะหรือไม่ถึงหรือไม่ถึงสองเดือน
อืม ประมาณนี้แหละ แต่วันนี้ยังไม่ได้พูดถึง
อืม ก็เลยเปลี่ยนใจจะไม่มาขายของที่อากาศแล้ว
อ่ะก็คือว่า
จริงๆนะว่าก็พอขายได้แหละเพราะหน้าร้านมันก็กว้างอยู่ตรงหน้าร้านเรา
อ่ะเราเราเข้าใจว่าถ้าเกิดว่าย้ายกลับไปอยู่นาว่าเนี่ยเราก็จะใกล้บ้านเราเลย
มาวางขายได้ ใช่ครับเที่ยวใกล้เลย
จากบ้านนาคอยน้อยน้อยอ่ะนาคอยน้อยเนี่ยห่างจากนาว่ากี่กิโล
สิบ
ประมาณนี้เลยนะ
ประมาณนี้นะ แต่ว่าจากจากที่นาคอยน้อยมาอากาศกี่กิโล
มันดูถ้าดูป้ายฝั่งนี้ไปมันเท่าไหร่ยี่สิบเจ็ดมั้ง
พอเนาะ
เกือบสามสิบใช่ไหม
อือฮึตีไปสามสิบถ้าป้ายแต่นี้ถึงนาคอยเลยนะ
ใช่
เพราะป้ายมันขึ้นแค่นะว่าอากาศยี่สิบเจ็ดนะ
อืม อ๋อ
ต่อไปนาคอยอีกก็ต้องสิบ
ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าอ่าเขาเขาย้ายไปจริงๆอ่ะน้องปอนก็ไปอยู่สาขาโน้นใช่ไหม
สามสิบสองสามสิบสาม ใช่อยู่นาว่า
สาขานี้ยังคงมีอยู่ใช่ไหม
อยู่ครับ เขาแก่เขาก็ทำปกติเหมือนเดิม
อ๋อ โอเคก็คือ
แต่ไม่รู้ว่าจะเปิดรับคนงานเพิ่มเปล่าต้องรอดูอีกทีหนึ่ง
อ่ะ อ่าเราเข้าใจว่าต้องการขยายสาขา อ่ะเพื่อที่จะได้แบบ
เพราะตรงนั้นทำเลมันได้กว้าง
ก่อน
อ่าทำเลได้ใช่ไหมครับ
แล้ว ใช่ได้กว้าง
อืม
เป็นถนนสี่เลนแล้วด้วย
พรก็ต้องสอนงานให้
อืมฟังที่เป็นก่อน
ให้เด็กทางนี้ก่อนสอนงานให้เขาเป็นก่อนค่อย
พวกตั้งศูนย์ช่วงล่างอะไรประมาณนี้แหละ
อืมนะการงานก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเนาะนะครับเราก็ไม่รู้ นะครับ
อืม
แต่ก็ดีนะก็มีข้อดีตรงที่ว่าเออเราจะได้กลับอยู่อยู่บ้านเราใกล้
ใกล้
ใช่ใกล้
ใกล้บ้าน
ๆจะได้มีเวลามากขึ้น
ใช่
ใช่ครับ
อ่า แล้วแม่เวียงล่ะครับคราวนี้ถ้าเกิดว่า สมมติว่าปอเนี่ยย้ายไปทำงานที่นาว่าเราจะ
แม่ก็จะหาที่ขายที่นาวา
โอเคไปหาที่ขายขนมที่นาว่าเอ้ยที่ที่เออนาว่าเนาะถูกแล้ว
ถ้านาว่า
นาวา
ถ้านาว่าคือขายนั่นได้เลยมาวางขายหน้าบ้านร้านเราก็ได้เลย
หน้าบ้านเถ้าแก่ก็ได้มันกว้าง
อืม กว้าง
บ้านเถ้าแก่อยู่ตรงตรงนาว่าใช่ไหม
ไม่ที่จะเปิดไอ้
ที่จะเปิดใหม่นะคือมันถนน
ที่จะเปิดใหม่นะมันกว้าง
อ๋อหมายถึงว่าเป็นเป็นร้านยางอะนะ
กว้างใช่ ตอนเช้าๆเรามาตั้งขายข้างหน้า
ร้านยาง
อ่าโอเค
เลยก็ได้เลยลูกค้ามาอะไรก็ได้เลย
อืม
จะขอหน้าร้านเขาเลยแหละขายเนาะ
อืม ใช่มันขายได้เลย
อืมก็ก็ดีนะเพราะว่าอยู่หน้าร้านเลย
มาซื้อ
ใช่อยู่ใน
ใช่
บางปอนก็ทำงานยางไป
ตรง
แม่แม่เวียงก็ได้ขายขนม
ใช่
อืม นะนี่นะครับ เอฟ ซี ครับก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเนาะเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดขึ้น นะครับตอนแรกเราก็ไม่รู้เพิ่งรู้จากแม่เวียงวันนี้
ใช่ เพิ่งรู้จากเถ้าแก่เมื่อวานน้องปอนเห็นเถ้าแก่
ใช่เพิ่งโทรคุยกันเมื่อวาน
คุยเรื่องจะไปเปิด
ว่าเขามาขนออกไปแล้วของ
อืมอ่ะเข้าใจเข้าใจนะครับผม อ่าต้องถามเลยนะครับว่าตอนนี้คืออ่าคลิปนี้ก็จะบอกอายุนะครับ น้องปอนอายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบเจ็ดเดือนนี้ครับกุมภา
ยี่สิบเจ็ดนะครับแม่เวียงอายุ
สามสิบห้าเดือนตุลาที่จะถึงเอ้
หืม
หกสิบ
ยหกสิบห้า
หกสิบห้าอ่า
พูดผิดหกสิบห้าเดือนตุลา
โอเคนะครับ อ่าคราวนี้เรามามาถามเห็น เอฟ ซี ถามกันเข้ามาว่าพ่อน้องปังปอนแม่น้องปังปอนอายุเท่าไหร่
ห้าสิบเท่าไหร่
พ่อห้าสิบสี่แม่หกสิบ พ่อห้าสิบห้าแม่หกสิบ
อืมเพราะว่ารู้ว่าห่างกันห้าปี
เขาห่างกันห้าปี
ใช่
โอเคแต่คราวนี้ที่บอกอายุมาเนี่ยรู้สึกแม่เวียงจะอายุมากกว่าพ่อแม่
มากกว่ามากกว่าพ่อเขาสิบปีมากกว่าแม่ห้าปี
โอเคนะครับก็ถือว่าโอ้เป็นเป็นรุ่นพี่เลยนะ
ใช่แต่เขาก็รับเราได้เขาก็ดี ดีทุกอย่างเลย
อืม ก็คือไม่ได้รังเกียจที่แบบเอ้ยลูกเนี่ยมีมีเมียแก่กว่าเราอีกอะไรเงี้ย
อืมไม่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 
ไม่ไม่เลยเนาะ
ไม่ครับแล้วแต่ลูกเลย
แต่เขายิ่งกลัวเราจะคิดมากเขายิ่งมาพูดด้วยทั้งพ่อทั้ง
ต้องลูก
อ๋อ
แม่แหละไม่ต้องไปคิดอะไรนะ
อืม
ไม่พ่อแม่ไม่ว่าอยู่แล้วแต่ถ้ามีคนอื่นพูดอะไรก็ไม่ต้องไปสนใจ
ครับ
บ้านทั่วบ้านทั่วเมืองเขาก็มีกันเหมือนกันก็คิดซะว่ามันเป็นเป็น เป็นคู่วาสนาทำบุญร่วมชาติอะไรกันมาเขาว่าอย่างนี้
อ่า
มันคงจะเป็นเพราะวาสนาแล้วพ่อแม่ก็ไม่รังเกียจเขาว่าอย่างนี้
อืมดีนะครับพ่อแม่แบบเข้าใจลูกนะ
ไม่รังเกียจเลย
ครับ
แล้วก็เขาเรียกไงทำมาหากิน
ลูกรักก็รักด้วยเขาว่า
อืมอืม อ่าที่มาของการขายขนมในหมู่บ้านเนี่ย เป็นเป็นยังไงครับแม่เวียงที่ขายขนมอ่ะ
อ๋อตอนแรกก็ขายตามสั่งพอดีช่วงนั้นมันหน้าฝนเลยหยุดหยุดแล้วก็เลยไปเกี่ยวข้าวพอเกี่ยวข้าวเสร็จก็เลย จะหาที่ขายใหม่ก็เลยยังรอรออยู่แต่ทีนี้ก็พ่อบางปอนนี่เราบอกเขาเห็นเราทำขนมใส่บาตรใช่ไหม
อืม ครับ อืมอืม
เห็นเราทำขนมใส่บาตรตลอดก็ว่าก็ลองทำขายสิเดี๋ยวพ่อจะไปขายให้
อืม
นั่นแหละเขาเป็นคน
ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นทำขึ้นมา
เออเป็นจุดเริ่มต้นทำขนมขายพ่อเขา
ลองขายดูแต่ก็ เรื่อยๆเรื่อยๆทีนี้
พ่อเขาบอก เดี๋ยวพ่อจะไปขายให้เพราะว่าแม่เวียงขับ
อืม
มอเตอร์ไซค์ไม่เป็นไง
อ๋อครับผม นี่คือจุดเริ่มต้นเนาะที่แบบว่าเออได้ขายขนม
เขาก็เลยเออ
คือที่ผมไปเห็น <laughs> ป้ายอยู่นะไอ้ขายมีขายก๋วยเตี๋ยวอะเนาะ
เมื่อก่อนขายก๋วยเตี๋ยวขายตามสั่งไง
ตรงไหน
อืม
ร้านหน้าร้านของเรานั่นนะ
อ๋ออืมป้ายใช่ครับ
คืออ่ากี่กี่เดือนที่
เราขาย
ผัดไทยไก่ทอด
แล้วครับ ที่ที่ไม่ได้ขายแล้ว
เลิกขายตั้งแต่เดือน
ก่อนข้าวจะสุกคุณนะไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดือน สิงหา
อืมหน้าฝน
นะหยุดหยุดวันที่ยี่สิบสิงหาไม่ได้ขาย
อืม ครับยี่สิบสิงหาเนาะ
ก็ไม่ได้ขายเลยพอหยุดมาทีนี้ก็ตุลาก็เลยไปเกี่ยวข้าว
อืมอืม
ตุลาพฤศจิกาธันวาก็เลยไม่ได้ขายเลย
ไปเกี่ยวข้าว
ตามสั่งกับก๋วยเตี๋ยว ก็เลยไม่ได้ขาย
ก็เลยเปลี่ยนมาขายขนมแทน
เลยมาขายขนม
อ๋อนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดว่าเราสมมุติว่าเราได้ ร้านตรงนาว่าจะกลับมาขายอาหารตามสั่งไหม
ก็ดูก่อนแต่ตอนดูว่าจะขายอะไร
อืม
คงไม่ทำพร้อมกันหรอกไม่อาหารตามสั่งกับก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่งกับก๋วยเตี๋ยวจะต้องขาย
อืม
แล้วถ้าไม่ขายก๋วยเตี๋ยวกับอาหารตามสั่งก็คือขายขนม
อืม
ก็คือขายขนมขนมก็คือขนมอย่างเดียว
โอเคคือแต่เราจะแยกกันนะ
อืม
เพราะมันทำด้วยกันยากนะ
ใช่
ขนมนี่คือใช้เวลานานมากกว่าใช่ไหมครับ
ใช่
อืม
แต่ไม่เป็นไรเราอยู่กับที่เราก็ขายกับที่แต่ถ้ามาขายตั้งขายอย่างนั้นก็ทำข้าวเกรียบปากหม้อได้นะทำไป
อ่า
ใช่
ขายไปอ่ะ
ข้าวเกรียบปากหม้อเออแม่เวียงเคยทำไหม
ใช่
โอ้ยขายอยู่สกล
อ่าจริงเหรอ เออเคยเคยขายเคยขายมาก่อน
ใช่
อืม
หม้อก็ยังเอามาด้วยอยู่หม้อ
อ่ามาด้วยนะครับ
หม้อหม้อทำข้าวเกรียบปากหม้อก็ยังมาด้วย
หมอให้ทำแบบไหมไม่ทำ
อืม
โอเคเดี๋ยวทุบกูทุบหม้อนะ
เธอบอกว่าให้ทำข้าวเกรียบก้นหม้อสิ
อืม
นี่
ข้าวเกรียบก้นหม้อ
คนนี้บอก เขาขายแต่ข้าวเกรียบปากหม้อทำไม
เออมันมีแล้วไง
ทำไมเธอไม่
อ๋อ
ยังไม่มีไงที่ขึ้นมาเออต้องสละหม้อสักใบเลย
ขายข้าวเกรียบก้นหม้อบอกเออ
สนามหม้อทั้งไป
แล้วปาดก้นมันไง
เอาก้นมันขึ้นมาเหรอแล้ว
แล้วเอาผ้าขาวมามัดทึงตึงใส่
แล้วเอาอะไรทำ ใส่น้ำมันละก้นมันทีนี้
ก็หม้อกระทะ
แล้วก็ตั้งกระทะ
เอาหม้อเอามากวบใส่ไอ้น้ำขึ้นมาร้อนใช่ไหมล่ะ
อืม
จุดขายจุดพริกไง
พริกแพงใช่ไหม
อืม
อ่ะนะครับคู่นี้ก็จะเป็นคู่แห่งสายงานนะเพราะว่าปังปอนเนี่ยก็มาทางสายช่างนะครับนะ เอ่อแม่เวียงก็มาทางสายทำอาหาร
ใช่
นะครับผม ก็คือสองคนผัวเมียเนี่ยช่วยกันทำมาหากิน นะครับไม่มีเลยว่าคนหนึ่งเฮ้ย อยู่บ้านดีกว่าไม่ทำอะไรคือไม่มีความคิดนี้ใช่ไหม
นี่เขาก็ไม่อยากให้ขายนะเขาเห็นเหนื่อยอืมเขาก็ไม่อยากให้ขาย
อ๋อ ปังปอนยังไงอะคือเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ไม่อยากให้ทำ
เขาเห็นเหนื่อยเขาถึง
มัน
เพราะ
ไม่ขาย
มันได้มันนิดนิดหน่อยมันไม่คุ้มเหนื่อยไม่คุ้มอะไรต้องตื่นดึกลุกต้องทำทำอะไรประมาณนี้ไง
ไม่คุ้มเหนื่อยไง
อืม
ต้องตื่นแต่เช้า
เลยไม่อยากให้ทำเท่าไหร่
อ๋อเราเป็นห่วงอะนะ
ทำแค่งานบางงานมันก็พอแล้วใช่ไหมงานบงการบ้าน สุนัขแมวอะไรดูไปแค่นั้นแหละ <laughs> ต้นมง
แม่เวียงก็
อืม
ต้นไม้อะไร
คือคนเคยทำอ่ะมันก็อยากทำมันไม่อยากอยู่เฉย
ครับ แต่จริงๆถ้าเกิดว่าเราพักผ่อนไม่เพียงพอมันก็มีผลต่อร่างกายนะ
ๆใช่ มันก็เหนื่อยแหละ
อืม
แต่ก็ไม่เป็นไรอาทิตย์หนึ่งหยุดวันหนึ่ง
ครับ
พ่อบอกหยุดทุกวันอาทิตย์เขาว่าอย่างนี้
อ๋อทุกวันอาทิตย์
อืม
ก็ดี นะครับ
อาทิตย์หนึ่งได้หยุดวันหนึ่งก็ยังดี
อืม อือหือนะครับก็ฟังเรื่องราวเนาะนะครับ บอกเลยว่า เอฟ ซี ครับเนี่ย อ่าคู่รักคู่ที่สามนะครับที่เป็นคู่ใหม่เนี่ยนะครับ ให้ เอฟ ซี ดูตัวอย่างเรื่องของการ อดทนในการทำงานนะครับผม เพราะว่าแต่ละคู่จะไม่เหมือนกันนะครับว่าเออเขาอยู่ยังไงนะครับ คู่ของยายจลาน้องตั้งก็เป็นอีกแบบนะครับคู่แม่บัวน้องจ๊อบเขาก็เป็นอีกแบบหนึ่ง นะครับผมก็เป็นตามสไตล์ของคู่เขา
แต่ละคู่เนาะ
อืมแต่ละคู่เขาว่าเขาใช้ชีวิตยังไงนะครับนะ แต่ว่า เพื่อเรื่องอนาคตแล้วนะครับ แน่นอนครับเราก็ต้องคิดถึง ข้างหน้าใช่ไหมครับน้องปอน
ใช่
ให้ให้พ่อแม่เรามีความการเป็นอยู่ดีขึ้นเนาะ
ดีขึ้น
อืม ก็น้องปอเนี่ยคือพ่อแม่เขาอยู่ด้วยกันนะครับ ก็คือแบบว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นเลยแหละนะครับผม แล้วก็ทางฝ่ายพ่อแม่ของน้องปอนเนี่ยก็ต้อนรับลูกสะใภ้อย่างแม่เวียงเต็มที่เลย
อย่างดีเลย
อย่างดีเลยนะครับผม โห บอกตรงว่าเป็นความโชคดีของแม่เวียงนะเนี่ย ที่แบบว่าเออได้แบบ อ่า พ่อแม่ทางฝ่ายสามีเนี่ย ดีเนาะ
ครับดี
อืม อ่ะนะครับวันวาเลนไทน์นะครับ รู้สึกจะเป็นวันพรุ่งนี้นะเนี่ย เอาแล้วนะ คนไม่มีคู่เหงาไปเถอะ ใช่ไหม เหงาไหม
อืม
โอ้ยอ่ะส่งส่งท้ายหน่อยแล้วนะครับพรุ่งนี้สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์อยากให้ทั้งคู่พูดถึงความรักการครองรักกัน พูดให้ฟังหน่อยครับ
ไม่รู้จะพูดยังไง <laughs>
ก็ให้กำลังใจคนโสดหน่อย คนโสดในช่องเยอะนะ อืม
ก็ใครโสดอยู่ก็หาคู่เสียนะคะ
อืม TikTok เยอะแยะเข้ามาดูกันเลย
อ่า
อืม
ใช่
สดๆทั้งนั้น
หาคู่เสีย
<laughs>
<laughs> จะได้มีวันวาเลนไทน์จะได้ยื่นกุหลาบให้กัน
อ่า
บอกรักกันเราก็บอกรักกันทุกวันอยู่แล้วแหละแต่คือวาเลนไทน์มันก็พิเศษหน่อยเนาะให้กุหลาบกันมั่งอ่า
อ่า ครับผม อ่ะ ก็ตามนี้นะครับ เอฟ ซี นะครับ วันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับ คู่ของแม่เวียงน้องปังปอนมากๆนะครับ ที่ได้มาให้แมงกะบี้สัมภาษณ์นะครับ ให้ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังคลิปกันนะครับผม ก็นะวันนี้นะครับ พาแม่เวียงกับแม่บัวเนี่ยไปเที่ยว
อืม
<laughs> สนุกไหมวันนี้
สนุก
บึงแห่งความรักสวยไหมครับ
สวยนะปอนสวย
อืม ยิ่งช่วงเย็นยิ่งสวยนะ
ๆดอก
มีพวกอะไรบัวพวกอะไรนี่บ่
ดอกเฟื่องฟ้าไม่มีบัว
มันจะเป็นบึงใหญ่เลยแล้วก็มีสวน
มันยังใหม่
อืม
เฮ้ย
เหมือนสวนสาธารณะ
เขาไม่ปลูกบัวเขาคือเก็บน้ำไว้ใช้ไว้กินไว้
อืม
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 น้ำมีตลอดเลย
ทำไว้ทำประปา
อืมอืม
เขาเก็บไว้ทำประปาเขาจะไม่ปลูกอะไรเลยในน้ำ
อืม
อืม
อ่ะ โอเคครับ สุดท้ายก็นะครับ ขอให้ทุกคนนะครับ ที่มีความรักก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะครับผม ให้ดูคู่รัก แม่เวียงน้องปอนเป็นตัวอย่างนะครับ ที่เขาครองรักกัน ถึงอายุจะต่างกันเยอะแต่เขาก็ยังรักและเข้าใจกันนะครับผม โอเคครับนะ เราบ๊ายบาย เอฟ ซี หน่อยเร็ว บ๊ายบา
สวัสดีค่ะบ๊าย
ย
บาย
บาย